สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เช้าวันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายน 2565 นะครับ เห็นผมถือเลื่อยแล้วก็เสียวเลยใช่ไหมครับ ครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ผมจะมาทำ วิดีโอเกี่ยวกับ การตัดต้นทุเรียนพื้นบ้านเนาะ ในเมื่อเราไม่มีความจำเป็นที่เราต้องใช้ในกิ่งข้างบนครับ เราก็ต้องตัดออก ตรงนี้เป็นการทดลองครับต้นนี้ คือ ข้างบนนี้ผมเป็นการทดลองเปิดแผลเฉพาะกิ่งที่เราเสียบเข้าไป แล้วก็ผมไม่ได้พันแผลครับ ไม่ได้พันแผลในส่วนของกิ่งข้างบนเนาะ โดยเฉพาะการพันแผล ในช่วงที่เราเสียบเข้าไปอย่างเดียวครับ ผมเสียบเข้าไป2กิ่งครับ2กิ่งมันก็ติดทั้ง2กิ่งเนาะ เพียงแต่ว่าข้างบนนี้ที่เราไม่ได้พันแผลตามันก็ ไม่มี ไม่แตกครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ เป็นการทดลองที่เสียบข้างโดยการเปิดแผลในรูปแบบของอาจารย์ โดยการเปิดแผลด้านข้างครับ เปิดแผลด้านข้างแล้วพันในส่วนของการเสียบที่เข้าไปให้มันแน่นครับ แล้วข้างบนนี้เราพันหลวมๆเนาะ เปิดแผลจนถึงข้างบนนี้ ครับ หลังจากนั้นก็ทดลองสำเร็จแล้ว เราก็มาตัดทิ้งครับ ตัดในส่วนของข้างบนเนื่องจากการแย่งอาหารในท่อลำเลียงอาหารนี้มันเป็นเส้นเดียวกันครับ ผมก็เลยต้องมาตัด ข้างบนออก เนื่องจากไม่มีความจำเป็นครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับ หลังจากตัดออกมาแล้ว นี่คือท่อนข้างบนครับ ท่อนข้างบนนี้ตามันก็โอเคเนาะ มันก็เริ่มแตกเป็นใบแล้ว หลังจากเปิดแผลได้ประมาณสักผมไม่แน่ใจประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับ แล้วก็กิ่งนี้ก็เริ่มจะแตกเป็นใบแล้วครับ สุดท้ายแล้ว 2 ต้นนี้ ก็น่าจะโดน ขุดทิ้งนะครับ เนื่องจากว่ามัน ติดกับต้นทุเรียนต้นนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งต้นครับ ฝั่งทางนู้น ฝั่งทางนี้ต้นนี้ผมเสียบสูงขึ้นมาครับ มันก็ติดแล้วนะ โฟกัสไม่ชัดเลย นะครับ เป็นกิ่งตายอด เดี๋ยวมันก็จะเจริญเติบโตได้รวดเร็วครับ โอเคครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็มาตัดต้น ทุเรียนพื้นบ้านที่ไม่มีความจำเป็นออก แล้วก็การทดลอง ในรูปแบบหลายๆอย่างครับ ทำให้มันติดดีหรือไม่ดี ก็เพื่อนๆลองทำกันดูครับ เผื่อว่ามันจะเป็นทางเลือก ในการ เพิ่มผลผลิตให้กับเราครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ